สวัสดีครับเพื่อนๆ Q LIKE กับผม วันนี้อยู่ที่ไอคอนสยามเฟสสองนะครับ ด้านหน้าเลยเพื่อนๆ ส่วนจะคืบหน้าไปถึงขนาดไหนนะครับ ภายในมีอะไรบ้าง และมีกำหนดเปิดในปีอะไร คลิปนี้มีคำตอบตามมาชมพร้อมๆกันเลยครับผมตอนนี้แอดยืนอยู่ที่รถไฟฟ้าสายสีทองสถานีเจริญนครนะครับ ซึ่งสถานีเจริญนครแห่งนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างไอคอนสยามเฟสแรกที่เปิดให้บริการไปแล้วนะ กับไอคอนสยามเฟสสองครับ ถ้าเพื่อนๆเดินออกจากไอคอนสยามเฟสแรกมาแล้วนะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องลงไปบริเวณถนนด้านล่างนะครับ สามารถเดินบนสถานีเจริญนครลอดใต้รถไฟฟ้าบริเวณด้านหน้าเลยครับ แล้วก็เข้าสู่ไอคอนสยามเฟสสองได้เลยเพื่อนๆ เรียกว่าเป็นการเชื่อมต่อที่ดีนะครับ บวกกับเป็นทั้งสะพานลอย เป็นทั้งการเชื่อมต่อ แล้วก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าไปในตัวด้วย สำหรับไอคอนสยามเฟสสองนะครับ กำหนดเดิมนะครับ ที่จะเปิดให้บริการนะ ก็อยู่ที่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนๆ แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ หลายๆอย่างก็น่าจะล่าช้ากว่ากำหนดครับ แล้วก็มีกำหนดเปิดนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนๆ ก็คือปีหน้าเลยครับ ในส่วนของสถานที่ตั้งของโครงการนะครับ ก็อยู่ตรงข้ามกับไอคอนสยามเฟสหนึ่งเลยครับ แล้วก็อยู่ติดกับสถานีเจริญนครนะครับ และก็อยู่กึ่งกลางระหว่างซอยเจริญนครซอยสี่ แล้วก็ซอยหกครับ ถนนเจริญนครเขตคลองสานกรุงเทพมหานครครับ บนพื้นที่ห้าไร่กว่านะครับ เจ้าของโครงการก็คือบริษัท ไอ ซี เอส จำกัดครับส่วนท่านใดที่จะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ ก็มาได้ที่สถานีกรุงธนบุรีครับ ด้านนั้นจะเป็นจุดเชื่อมต่อนะ เพื่อที่จะเข้ามาที่ไอคอนสยามครับ อัตราค่าโดยสารก็ สิบห้า บาทตลอดสายเพื่อนๆ ในส่วนของรายละเอียดของโครงการนะครับ ประกอบด้วยตึกสูง ยี่สิบเก้า ชั้น บวกกับชั้นใต้ดิน สอง ชั้น จำนวน หนึ่ง ตึกครับ เพื่อใช้เป็นอาคารพาณิชยกรรม สำนักงาน ตลาด โรงแรม สถานศึกษาที่จอดรถ โดยมีที่จอดรถที่กลับรถ และทางเข้าออกของรถจำนวน ห้าร้อยแปดสิบหก คันครับ และใช้งบประมาณในการลงทุนกว่า สี่พัน ล้านบาทเลยครับ ทางด้านบนก็คือสถานีเจริญนครครับ ส่วนทางมุมขวาก็คือทางจะเชื่อมกับไอคอนสยามเฟสสองนะครับ เรียกว่าภายในไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ในย่านเจริญนคร ย่านคลองสานก็เจริญขึ้นเยอะเลยเพื่อนๆ มีทั้งรถไฟฟ้า มีทั้งห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ครับ เหลืออย่างเดียวก็คือพวกสายสื่อสารนะ ถ้าบริเวณนี้นำสายสื่อสารลงดินทั้งหมดก็จะสุดยอดมากเลยนะแอดว่า ตอนนี้แอดเองก็เดินมาอยู่บริเวณตรงวัดสุวรรณแล้วนะครับ เลยไอคอนสยามมาหน่อยหนึ่งนะเพื่อนๆ ทางด้านหน้าที่เห็นเป็นตึกที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ก็คือหนึ่งในโครงการของไอคอนสยามเฟสสองครับเพื่อนๆ เป็นอาคารสูง ยี่สิบเก้า ชั้น บวกชั้นใต้ดิน สอง ชั้นครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรรอลุ้นก็ได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดไปแอดขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ